สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้ก๊อกก๊อกนิวมาเที่ยวนะครับ อยู่ที่สวนก้องจิรภาสอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เรามาชมบรรยากาศสวยๆกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวนก้องจิรภาสนะครับ เป็นโครงการโคกหนองนานะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ที่ก๊อกก๊อกนิวยืนอยู่ตรงนี้นี่ก็คือยืนอยู่บนโดมนะครับ ที่สูงเท่ากับตึก3ชั้นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามรอบๆสวนเลยนะครับ นี่ครับ มองเห็นนะครับ 360 องศาเลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นโครงการที่สวยงามมากๆนะครับ โคกหนองนานะครับ แล้วก็มีบริการอาหารการกินครบทุกอย่างเลยนะครับ มาที่สวนนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่ฝนก็ได้หยุดไปแล้วนะครับ ก็ก๊อกนิวเองก็มากับครอบครัวนะครับ ก็มานั่งรับประทานอาหารกันนะครับ เราจะมีซุ้มที่นั่งเยอะแยะเลยนะครับ เลือกนั่งตามสบายนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นโดมสูงๆนะเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมมีต้นตาลอยู่ตรงนี้ ข้างล่างก็เป็นโดมอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นต้นตาลนะครับ ท่านผู้ชม ต้นตาลสูงมากนะครับ แล้วก็อายุคงเยอะแล้วนะครับ นี่เห็นไหมลำต้นมีตะไคร่สีเขียวเต็มเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่จะส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ต้นตาลสูงๆครับ นี่สวยงามมากครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้เราชมวิว 360 องศาเลยนะครับ นี่ที่ก๊อกก๊อกนิวพาชมเนี่ยนะครับ เป็นโคกหนองนาที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใหญ่มากแห่งหนึ่งนะครับ ที่กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกำลังอุดมสมบูรณ์นะครับ เพิ่งเปิดมาเมื่อต้นปีใหม่นะครับ เท่าที่ก๊อกก๊อกนิวได้ติดตามดูตามเพจนะครับ ตาม YouTube ที่หลาย ๆ ท่านได้ลงกันนะครับ ก็ตอนนี้ความสมบูรณ์ก็รอบๆ ก็กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าต้นไม้ที่ปลูกไปเนี่ยก็กำลังเติบโตนะครับ เห็นไหมครับ มีการเลี้ยงปลาด้วยนะครับบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็มีการทำนาด้วยนะครับนะข้าวกำลังงามเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่บรรยากาศดีจริง ๆ นะครับ ลมเย็นมาก ๆครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาเดินย้อนลงไปนะครับคราวนี้นี่ครับนี่พาชมบรรยากาศแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวก็ก๊อกนิวจะพาเดินลงไปข้างล่างครับนี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราเดินลงมาชั้นสองนะครับ นี่ครับชั้นสองนะครับเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้อันนี้อยู่ชั้นล่างชั้นสองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้วิวชั้นสองนะครับ นี่ครับ นี่เป็นตอไม้ที่ใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้วิวชั้นสองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้อยู่ชั้นสองนะครับ อันนี้เราจะลงไปชั้นล่างนะครับจะพาเดินลงไปชั้นล่าง นี่ สวยงามมากลมเย็นนะครับบรรยากาศดีจริงๆถ้าท่านใดนะครับ FC ท่านใดถ้าเดินทางไปที่บ้านกกอกนะครับถ้าผ่านมาเส้นทาง ทางมุกดาหารนะครับที่ก่อนที่จะเข้าอำเภอกุชินารายณ์นะครับ ก็จะผ่าน สวนนี้นะครับหรือว่าใครที่มา จากทางร้อยเอ็ดนะครับมากรุงเทพแล้วมาเส้นทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ พอมาที่อำเภอกุชินารายณ์นะครับก็จะเจอสี่แยกไฟแดงสี่แยกไฟแดงแล้วเราก็เลี้ยวขวามาทางมุกดาหารประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วนะครับ มาหาง่ายนะครับสถานที่สวยๆอย่างนี้นะครับเราสามารถแวะมานั่งรับประทานอาหาร อร่อยอร่อยเครื่องดื่มเย็นๆได้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ เป็นสะพานนะครับ สะพานเดินลงข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะพาเดินชม ไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆนี่ยางนานะครับกล้วยต่อไปเนี่ยถ้ายางนาโตนี่ก็จะมีเห็ดนะครับท่านผู้ชม นะครับมีเห็ดเกิดด้วยในอนาคตเนี่ยครับเห็นไหมครับต้นยางนานะครับนี่ ครับนี่กล้วยครับ นี่ครับ อันนี้ดอกลักนะครับ นี่เราก็จะขึ้นสะพานนี้นะครับท่านผู้ชม ไป นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศดีไหมนะครับมีสะพานนะครับ สะพานเนี่ยเดิน ไปได้ทั่วทั้งโครงการโคกหนองนาเลยนะครับเดินไปได้ทั้งสวนเลย นะครับ ด้านล่างนั้นก็จะเป็นข้าวนะครับปลูกข้าวก็กำลังงามนะครับ นี่ บรรยากาศดี ครับ นี่ บรรยากาศดี เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็ซุ้มที่นั่งสวยๆครับ นี่เป็นซุ้มที่นั่งสวยๆนะครับ เลือกนั่งตามสบายเลยนะครับ แต่วันนี้เปียกหน่อย เพราะว่ามีฝนตก นะครับ พอดีได้จังหวะนะครับ ช่วงนี้ตอนเข้ามาน่ะทางร้านเขาก็เปิดเพลงนะครับ เสียงดังนะครับ ก็กลัวติดลิขสิทธิ์ นะครับ พอดีมีช่วงที่ <laughs> ก๊อกก๊อกนิวมาถ่ายคลิปนี่เขาปิดพอดีเลย ก็เลยถือโอกาสนะครับ เก็บคลิปสวยๆนะครับ มาฝาก FC ทุกท่านนะครับนี่ครับมานั่งได้นะครับ บรรยากาศดีอีกหน่อยถ้าข้าวเป็น รวงทุ่งสีทองแล้วเนี่ยก็ยิ่งจะสวยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยรออีกหน่อยเนี่ยข้าวเป็นสีทองมานะครับ ก็จะสวย นูนครับ นี่บรรยากาศ นูน นี่ ลูกชายครับ อาหารมายังลูก สวัสดีครับ อาหารมาหรือยัง นี่ครับ นี่ครับคือบรรยากาศดีมาก ๆ เลย เห็นไหมครับนี่แต่ตอนนี้นะตรงนี้มันเปียกนะครับ ถ้าไม่เปียกเนี่ยเราสามารถนอนเล่นได้เลยนะครับ หมอนเปียก นี่ครับนี่ บรรยากาศ ชิลๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆ นี่อาหารก็มาแล้ว ไหนดูซิอาหาร นี่ครับ อาหารลูกชาย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย ข้าวหมูทอดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวรอส้มตำอีกสั่งส้มตำไว้อยู่ นะครับ นี่ ดูชมบรรยากาศนะครับเป็นยังไงบ้างครับ รอส้มตำกุ้งสด นะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่นะครับนี่ มีเปลนั่งด้วยนะครับ มีเปลนั่งครับ นี่ครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ สวยงามมาก ๆ บรรยากาศดีครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ